Marketing Oops Podcast Present Brand Life เกล็ดความคิดชีวิตของ brand มาเรียนรู้เรื่องราวของ brand จากทั่วทุกมุมโลก พร้อมถอดวิธีคิดจากเจ้าของ brand และผู้บริหารองค์กรต่างๆ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจและไอเดียให้กับคุณ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Marketing Oops Podcast กับรายการ Brand Life ครับ เกล็ดความคิดชีวิตของ brand รายการที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวชีวิต และก็การเดินทางของ brand ต่างๆ ที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลกครับ กับผมก้าอรินทร์ครับ วันนี้จะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ brand ที่ทำงานเพื่อสังคมครับ ก็เลยขอตั้งชื่อตอนนี้ว่า ธุรกิจนี้ brand นี้เพื่อสังคม ต้องยอมรับเลยครับว่ากระแสการก่อตั้งธุรกิจเพื่อสังคมหรือ Social Enterprise ต่างๆ ซึ่งมันก็รวมถึงการสร้าง brand เพื่อสังคมต่างๆเนี่ย มันกำลังมาแรงมากๆนะครับในช่วง 4-5 ปีที่ผ่านมา เพราะความเชื่อของคนรุ่นใหม่ๆ ที่เขาอยากเริ่มต้นเป็นเจ้าของกิจการ หรืออยากเปิดธุรกิจแบบ SME หรือการสร้างเป็นสตาร์ทอัพต่างๆเนี่ย ทุกคนเนี่ยก็มีจิตวิญญาณของคนรุ่นใหม่ครับ ก็ล้วนตระหนักว่าการทำธุรกิจที่ดีเนี่ยมันต้องเกิดขึ้นพร้อมๆกับการให้ครับ วันนี้ก็เลยจะมาเล่า 2 เรื่องราวนะครับที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจที่ทำงานเพื่อสังคม เป็นการสร้าง brand สะท้อนถึงความเป็นตัวตนของการให้ ให้ทุกท่านได้ลองรับฟัง แล้วก็เอาไปต่อยอดความคิดของทุกท่านนะครับ ธุรกิจแรกที่ผมจะเล่าเนี่ยเป็นร้านพิซซ่าครับ ไม่น่าเชื่อใช่ไหมครับว่าร้านพิซซ่าเพื่อสังคมเนี่ยก็มีด้วยนะฮะ ร้านพิซซ่าเพื่อสังคมแห่งนี้มีชื่อร้านว่า Rosa Fresh Pizza อยู่ที่เมืองฟิลาเดลเฟียนะครับประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเป็นร้านเล็กๆเนี่ยเรื่องราวของร้านนี้เริ่มต้นจากชายหนุ่มครับชายหนุ่มอายุ 27 ในเวลานั้นนะครับตอนก่อตั้งร้านเขาชื่อเมสัน วาร์ตแมนซึ่งคุณเมสันเนี่ยเขาเป็น Stock Researcher นะครับในตลาดหุ้น Wall Street นะฮะทำงานมีอาชีพที่มั่นคงเลยครับแต่มาวันนึงเนี่ยเขาก็เกิดความเบื่อหน่ายขึ้นมาน่าจะเป็นเหตุผลสำคัญที่เขาลาออกครับแล้วก็เดินทางกลับบ้านพร้อมกับมีแนวคิดของ Social Enterprise หรือธุรกิจเพื่อสังคมเนี่ยติดอยู่ในใจแล้วก็เอามันกลับมาบ้านที่ฟิลาเดลเฟียด้วย กลับมาถึงฟิลาเดลเฟียครับคุณเมสันเนี่ยก็เปิดร้านพิซซ่าแห่งนี้ขึ้นนะฮะ Rosa Fresh Pizza เขาเริ่มต้นแนวคิดของธุรกิจของเขาด้วย motto หรือแนวคิดง่ายๆครับว่าเมื่อคุณมาที่ร้านพิซซ่าร้านนี้เนี่ยคุณสามารถส่งต่อพิซซ่าให้กับผู้ยากไร้ได้ เป็นจุดขายเลยนะครับท่านมาที่ร้านนี้ท่านอยากบริจาคพิซซ่าให้กับผู้ยากไร้ท่านทำได้เลยโดยวิธีง่ายๆครับท่านซื้อพิซซ่า Post-it ครับก็คือเป็นแผ่น Post-it ราคา 1 ดอลลาร์นะครับก็ประมาณ30 บาท 31 บาท แล้วก็เขียนข้อความครับ ว่าท่านจะส่งมอบพิซซ่านี้ให้กับคนยากไร้คนจรจัดให้ได้อิ่มท้อง เพื่อให้เขาได้มีเวลาเริ่มต้นชีวิตใหม่ในทุกๆวัน แล้วก็เอาโพสต์อิทอันเนี้ย เอาไปติดไว้ที่กระดานครับ เมื่อผู้ยากไร้หรือคนที่ไม่มีอาหารรับประทานนะครับ เดินผ่านหน้าร้านแล้วเห็นว่ามีโพสต์อิทอันนี้ติดอยู่ เขาก็สามารถดึงโพสต์อิทเนี้ยมาแลกเป็นพิซซ่าได้1ถาดทันที คุณเมสันนะครับ มุ่งมั่นทำกิจการเนี้ยจนกระทั่งมันประสบความสำเร็จครับ ร้านพิซซ่าของเขานะฮะแจกพิซซ่าให้กับผู้ยากไร้ได้ทุกวันครับ วันหนึ่งเนี่ย 40-50 คนเลย แล้วก็ใช้เวลาตั้งแต่เริ่มต้นร้านไป 10 เดือนเนี่ย Rosa's Fresh Pizza เนี่ยแจกพิซซ่าไปแล้วกว่าเกือบหมื่นชิ้นนะครับ และคุณเมสันไม่หยุดเท่านั้นครับ เขายังต่อยอดโครงการการช่วยเหลือความหิวโหยเนี่ยด้วยการสร้างโครงการผลิตของที่ระลึกเพื่อจำหน่ายครับ แล้วก็เอาเงินของการขายของที่ระลึกมาร่วมบริจาคพิซซ่าให้กับผู้ยากไร้ในช่องทางอื่นๆ โดยผู้ใจบุญเนี่ยสามารถบริจาคเงินซื้อเสื้อยืดพิมพ์ลายน่ารักน่ารักในราคาตัวละ 18 เหรียญ 18 เหรียญนี่ก็ประมาณ 500 400-500 บาท แล้วก็รายได้จากการซื้อเสื้อยืด 1 ตัวเนี่ย จะเอาไปสมทบทุนสนับสนุนการมอบพิซซ่าให้กับผู้ยากไร้เนี่ย ได้ 9 ชิ้นครับ โดยแน่นอนครับ ผู้ที่ใจดีทั้งหมด ท่านสามารถเข้าไปช่วยทำบุญผ่านเว็บไซต์ได้ด้วย นอกจากไปที่ร้านแล้วซื้อโพสต์อิทที่ร้านติดไว้ที่ร้าน ท่านไม่มีเวลาเดินทางไปที่ร้าน หรือท่านไม่ได้อยู่ที่ฟิลาเดลเฟีย ท่านสามารถบริจาคผ่านเว็บไซต์ www.rosafreshpizza.com ได้อีกทางด้วยครับ เรื่องราวแรกเป็นเรื่องของธุรกิจเพื่อสังคมเล็กๆนะครับ ที่ดำเนินการโดยการบริจาคพิซซ่าให้กับคนจรจัดและก็ผู้ยากไร้ ธุรกิจต่อไปครับ อีกธุรกิจหนึ่งเราข้ามจากสหรัฐอเมริกาครับ มาที่บังคลาเทศครับ หลายท่านคงรู้จักเรื่องราวของศาสตราจารย์ดร.มูฮัมหมัดยูนุสนะครับ ท่านเป็นนักคิด นักพัฒนา นักเศรษฐศาสตร์ที่มีชื่อเสียงครับ เป็นผู้ก่อตั้งธนาคารกรามีนแบงก์ ท่านได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพนะครับในปี 2006 นะฮะ ในเรื่องของการพัฒนาแนวคิดไมโครเครดิต รวมทั้งความพยายามในการสร้างพัฒนาการทางสังคมนะครับ แล้วก็เศรษฐกิจจากรากหญ้า ดร.ยูนุสเนี่ยมีความเชื่อครับว่าคนจนทุกคนเนี่ยมีความสามารถที่จะหลุดพ้นความจนได้ครับ เพียงได้รับโอกาส โอกาสเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ท่านเชื่อแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยธนาคารกรามีนหรือกรามีนแบงค์ที่ท่านตั้งขึ้นเนี่ยก็จะดำเนินการด้วยการเป็นธนาคารที่ปล่อยกู้ให้กับคนยากจน หรือเรียกกันว่าไมโครเครดิตเนี่ยนะฮะ โดยไม่ต้องมีหลักค้ำประกันนะครับ ไม่มีการจำนองสินทรัพย์ใดๆ เป็นโครงการที่ช่วยเหลือคนจน ที่ไม่สามารถกู้เงินได้จากระบบธนาคารปกติที่ต้องมีสินเชื่อมาค้ำประกัน ด้วยแนวคิดที่ผมกล่าวไปครับก็คือแนวคิดแบบไมโครเครดิตแล้วก็แน่นอนครับมันประสบผลสำเร็จเป็นที่โด่งดังไปทั่วโลกและหลังจากท่านได้รับรางวัลโนเบลมูลค่า 1.4 ล้านเหรียญสหรัฐนะฮะดร.ยูนุสเนี่ยก็เริ่มโครงการโรงพยาบาลสำหรับคนจนในบังคลาเทศนะครับเพราะว่าต้องยอมรับว่าเรื่องสาธารณสุขในบังคลาเทศเนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยังไม่มีการพัฒนาเท่าที่ควรนะครับและท่านก็สร้างโครงการร่วมมือทางธุรกิจกับบริษัทใหญ่ๆเพื่อทำธุรกิจเพื่อสังคมซึ่งมีความชำนาญเฉพาะทางครับแล้วก็จะเป็นเรื่องที่ผมจะเล่าต่อจากนี้ครับ การสร้างธุรกิจอันนี้มาจากผลสำรวจที่ว่า ในช่วงปี 2008 ครับมีการสำรวจเด็กอายุต่ำกว่า 5 ขวบในบังคลาเทศครับแล้วค้นพบว่าเด็กมากกว่า 56% เนี่ยกำลังถูกโรคขาดสารอาหารคุกคามอยู่ ซึ่งแน่นอนครับว่าถ้าเด็กอายุน้อยขนาดนี้แล้วถูกโรคนี้คุกคามเนี่ยมันย่อมส่งผลถึงความมั่นคงทางประชากรของประเทศนั้นๆครับคุณภาพของเด็กที่จะเติบโตขึ้นเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงสูงมาก ท่านมองเห็นจุดนี้ครับท่านก็เลยให้กรามีนเนี่ยร่วมมือกับดานอนครับดานอนก็คือบริษัทผู้ผลิตอาหารนมที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากนะฮะ สององค์กรนี้มาจัดตั้งโครงการธุรกิจเพื่อสังคมรายแรก ที่กองทุนกรามีนเนี่ยตั้งใจก่อตั้งขึ้นมาเป็นธุรกิจด้านอาหารครับทั้งสององค์กรก็คือกรามีนแบงก์กับดานอนมารวมตัวกันในชื่อว่ากรามีนดานอนฟู้ดครับ กรามีนดานอนฟู้ดเนี่ยมี mission สำคัญมีเป้าหมายสำคัญครับก็คือการผลิตอาหารที่มีสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกาย แล้วก็นำอาหารเหล่านั้นเนี่ยมาจำหน่ายในราคาย่อมเยาให้กับคนยากจนครับเพื่อตอบโจทย์ในการแก้ไขโรคขาดสารอาหารของเด็กที่อายุต่ำกว่า 5 ขวบในบังคลาเทศครับโดยวิธีการเป็นแบบนี้ครับกรามีนดานอนเนี่ยจะช่วยรับซื้อวัตถุดิบซึ่งก็คือนมวัวจากชาวบ้านครับชาวบ้านที่บังคลาเทศแต่ละบ้านก็จะมักจะมีวัวเป็นของตัวเองนะฮะก็รีดนมมาแล้วก็เอามาขายให้กับบริษัทกรามีนดานอน แน่นอนชาวบ้านก็จะได้รายได้นะครับเป็นการสร้างรายได้ให้กับสังคมต่อที่1แล้วก็เป็นการส่งเสริมอาชีพการเลี้ยงวัวเพื่อนำน้ำนมดิบเนี่ยมาผลิตตามกระบวนการที่ถูกสุขลักษณะของดานอน จนกลายเป็นโยเกิร์ตสำหรับเด็กครับโยเกิร์ตสำหรับเด็กนี้มีชื่อ brand ว่า โชคติโดย SHOKTI แล้วก็ DOI ครับโชคติโดย โดยโยเกิร์ตโชคติโดยเนี่ยนอกจากจะใช้วัตถุดิบจากชุมชนนะครับเพราะว่าเป็นการไปซื้อนมจากชาวบ้านซึ่งต่อที่1เนี่ยก็เป็นการส่งเสริมอาชีพให้กับชาวบ้าน แล้วโชคติโดยเนี่ย ก็ใช้กระบวนการผลิตที่ทันสมัยของดานอน เพิ่มความเชี่ยวชาญเรื่องการผลิตโยเกิร์ต โดยการเพิ่มสารอาหารเข้าไปครับสารอาหารนี้เป็นสารอาหารที่จำเป็นสำหรับเด็ก5ขวบเพิ่มทั้งโปรตีนเพิ่มทั้งแร่ธาตุแล้วก็วิตามินต่างๆครับ แน่นอนโยเกิร์ตก็จะถูกบรรจุในผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพครับเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมบรรจุภัณฑ์ย่อยสลายได้ แล้วก็มีการจัดจำหน่ายให้กับชุมชนต่างๆกลับไปในราคาย่อมเยาครับการตั้งราคาขายท่านตั้งแบบนี้ครับ ในเมืองเนี่ยให้ตั้งราคาขายถ้วยละ8ทาก้าหรือประมาณ 3.50 บาทครับ ส่วนในเมืองอื่นๆนะครับที่ไกลออกไปก็จะบวกค่าขนส่งเพิ่มไปกลายเป็นราคา15ทาก้าหรือประมาณ7บาทครับโยเกิร์ต1ถ้วยราคา7บาท นอกจากนี้ท่านยังสร้างกระบวนการขายปลีกด้วยการแต่งตั้งตัวแทนจำหน่ายครับตัวแทนจำหน่ายเนี่ยก็จะมีหน้าที่ไปคัดสรรสมาชิกนักขายขึ้นมาที่มารวมตัวกันเป็นชาวบ้านนะครับเป็นชาวบ้านในชุมชนต่างๆเรียกว่าสาวโยเกิร์ตอันนี้แน่นอนมันจะคล้ายๆสาวยาคูบ้านเรานะฮะ สาวโยเกิร์ตเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นชาวบ้านแม่ๆที่ไม่มีงานทำนะครับก็มาช่วยรับโยเกิร์ตจากศูนย์กระจายสินค้าของกามีนดานอนแล้วก็เดินเอาโยเกิร์ตเนี้ยไปขายในชุมชนหรือปั่นจักรยานไปขายตามชุมชนตามตรอกซอกซอยต่างๆ นับว่าเป็นวิธีการกระจายสินค้าแล้วก็กระจายรายได้กลับสู่สังคมอีกทางหนึ่งโครงการสาวโยเกิร์ตอันเนี้ยก็กลายเป็นโครงการส่งเสริมอาชีพให้กับคนยากจนครับทำให้มีอัตราการจ้างงานเพิ่มมากขึ้นอีกด้วยได้หลายต่อแล้วนะครับต่อแรกซื้อนมวัวจากชาวบ้านต่อที่2นำมาผลิตเป็นสินค้าคุณภาพเพื่อแก้ไขปัญหาการขาดสารอาหารต่อที่3สร้างรายได้ให้กับชาวบ้านยากจนสร้างอาชีพสร้างการกระจายสินค้าไปพร้อมๆกันครับ เพราะทั้งหมดเนี้ยเป็นการคิดอย่างรอบคอบครับตั้งแต่กระบวนการซื้อวัตถุดิบจากท้องถิ่นที่ช่วยพัฒนาสังคมในระยะยาวนะครับเพราะชาวบ้านเนี่ยก็จะหันมาส่งเสริมการเลี้ยงวัวการเลี้ยงวัวก็นำมาซึ่งรายได้เกิดอาชีพแล้วก็การสร้างผลิตภัณฑ์เนี่ยก็แก้ไขปัญหาเด็กขาดสารอาหารได้และในกระบวนการจัดจำหน่ายเนี่ย ก็ได้สาวโยเกิร์ตเนี่ยมาช่วยจัดจำหน่ายเกิดการสร้างอาชีพช่วยลดปัญหาการว่างงาน จากผลการสำรวจเนี่ยลดปัญหาการว่างงานได้นับล้านชีวิตเลยนะครับ จาก2เรื่องราวข้างต้นนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นคนตัวเล็กๆอยู่ฟิลาเดลเฟียอย่างคุณเมสันหรือ คุณจะเป็นนักวิชาการที่อยู่อีกซีกโลกหนึ่งอย่างดร.ยูนุส ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตามครับถ้าคุณมีความเชื่อถ้าคุณมีความกระหายที่จะช่วยเหลือสังคมครับขอให้ท่านเชื่อได้เลยครับว่าการสร้าง brand ช่วยสังคมด้วยไอเดียธุรกิจต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ทุกที่อย่างแท้จริงครับเพียงแต่การสร้างธุรกิจเพื่อสังคมเนี่ยมันต้องอาศัยความมุ่งมั่นครับบวกกับความกล้าที่จะลงมือทำ รวมทั้งบวกจิตใจที่พร้อมจะแบ่งปันให้กับสังคมด้วยความจริงใจอย่างแท้จริงครับ กลับมาพบกับผมก้าอลินทร์กับ Brand Life ได้ทาง Marketing Oops Podcast แห่งนี้นะครับในตอนหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ